ล้างเนี่ยก้า อย่างเปิ้นว่าได้กั๋นเนี่ย เอ้ย กั๋ว เอ้ย กั๋ว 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 เอ้ย
โอ้ ไห้หยังล้ำเหลือลุง
ไห้กั๋ว
กั๋วอะหยัง
ก็เปิ้นออกข่าวเนี่ย ว่าปี๋นี้หื้อระวัง
ระวังอะหยัง
มันฮ้อน ฮ้อนจ๋นหำไหม้
โอ้ อะไรเป๋นหำไหม้
โอ้ย หำไหม้ก็คือหำละลายอะ กำเมืองเฮาว่าหำไหม้ คนไทยว่าหำละลาย พ่องก็ว่าฮ้อนจ๋นหำหด
โอ้
ลุงก็กั๋ว
โอ้ย หำไหม้นี่ถ้าภาษาไทยมันว่าหยังก่อ
หำละลาย
หำละลาย มีแล้วก้าลุง
เนี่ย แต่ว่ามีสองแก่น วันนี้หมูว่ามีกี่แก่นเนี่ย
เออ
แล้วลุงกั๋ว กั๋วว่ามันฮ้อนแล้วหำจะไหม้ หำจะหด
แล้วลุงไปผ่อข่าวไหน
ผ่อข่าวเนี่ยเขาส่งมาเนี่ย
โอ้ บ่าล่างเห็นแล้วก้าลุง
แล้วลุงก็ว่าจะนั่งแจ้น้ำดีกว่าหา โอ้
ลุงฮู้ก่อ
ฮะ
หน้าหนาวนี่นะ เปิ้นว่ามันจะหด
อั้น
ถ้าหน้าฮ้อน
มันไปใด
ก็มันจะไหม้
เอ้ย แล้วลุงใหญ่ๆ อะ ลุงกั๋ว
เออ ลุงก็นอนแจ้น้ำนี่
กั๋วมันไหม้
เออ นั่งแจ้น้ำเลย
ขนาดมันบ่ไหม้เกินเมื่อกี้
เออ
ถ้ามันไหม้อะ
อ่ะ เข้าใจ๋นั่ง เข้าใจ๋นั่ง เออ เข้าใจ๋นั่ง ลุงผ่อ
จะไปไหนเด้อ จะไปไหนเด้อ โอ้ จะไปหดเด้อ
ลุง เออ เฮ้ยเจ้า ก็นึกว่าไห้อะหยัง มาไห้ เป๋นว่ากั๋วหำไห้ เออ เนี่ย กั๋วหำ หำ
กั๋วหำไหม้
อี้ล้ำเหลือ โอ้ บ่เป๋นหยัง เป๋นหยัง ลุงแจ้แล้ว ก็เดี๋ยวลุงก็สวามผ่อ ว่ามันจะไหม้ก็ว่าบ่ไหม้ ก็มันจะหดก็ว่าบ่หด
เนาะ
เออ มันจะละลายก็ว่าบ่ละลาย
ครับ
โอ้ย อะหยังปอสั่นยังๆ ละ
ใจ๋สั่นกั๋วมันหด
<laughs> อี้ล้ำเหลือ
โอ้ สาธุ ดวงตะวันพระอาทิตย์ จะไปฮ้อนกว่านี้เน่อ ถ้าฮ้อนกว่านี้ หำลุงไหม้แล้วลุงจะเดือดร้อน เมียลุงจะด่า
เออ นั่นเต๊อะ เป๋นว่ามานั่งไห้นี่กั๋วหำไหม้
แม่น
โอ้ ก็เดี๋ยวถ้าลุงฮู้คิงแล้ว ถ้ามันบ่ไหม้ ถ้ามันมีเหมือนเดิม ลุงก็ขะใจ๋ปิ๊กไปหาเมียลุงเหียเน่อ
ก็น่ะ ลุงจะแจ้เนี่ย จ๋นกว่าหำมันจะแข็งแรงเหมือนเดิม
เออ อันก็ต๋ามใจ๋เต๊อะ ข้าเจ้าจะปิ๊กก่อนแล้วเน่อลุงเน่อ
จะไปไหนเด้อ
เออ บ่ไหม้ ลุงก็ต้องบอกหื้อพระอาทิตย์ปู๊น บอกว่าหื้อเย็นเหียพ่อง หื้อฝนตกลงมาพ่อง พยากรณ์เปิ้นว่าฝนจะตก จะตก ก็บ่หันตก ก็ฮอดบ่าเดี่ยวอะลุง ปิ๊กแล้วเน่อลุงเน่อ
ครับผม
ปะทบมีหาหมาบ่หาลุง ไหน ฮะเนาะ บ่หัวลุงฮะ เอามาอาบน้ำตวยปะ เข้าใจ๋ ระวังโทรศัพท์ นั่น เออ นะ อาบตวยกั๋นหั้น
เฮ้ย หำที่ฮดก่อน
<laughs> มันชอบ